อืม อันนี้มาสีเข่าครับ เนี่ย ตัวปั้นเบิดล่ะ ตัวปั้นขี้เหี้ยเบิดแล้ว มาท่านตะบัดสุดท้าย
ยังยังเหลืออีก
โอ้ เหลือหลายอยู่
ข้าวเจ้า
เอาเจ้า สีเป็นเม็ดออกมาดีแห้งนะครับ เม็ดยาวดี เม็ดบ่หัก ผลงานของไอ้หมีครับ โอ้ ปิด ปิดจากเบเกอร์เลย ปิดเพลงเลย ปิดเพลงได้ปะ รบกวนปิดเพลงก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ เออ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่ะ
สายันยังติดติดอยู่ว่าสายัน
ติดหมด
นี่อันนี้ เอาไม่อยู่ไอ้นี่เต็มเลย
โอ้ย
ไอ้เม็ดไอ้เนี่ย
เม็ดหญ้า ดอกหญ้านะครับ
เออเม็ดดอกหญ้าเต็มเลย อันนี้เอาอยู่ อันนี้ร่อนสองที
นี่ ตัวนี้งามเลยครับนี่
ครับอันนี้ร่อนสองทีร่อนอันนี้ก็ร่อนสองรอบแต่เอาไม่อยู่
อืม
เยอะมาก ดูดอกหญ้า กระสอบเดียวเต็มแล้ว
เขาจ้าเบิดแล้ว
ข้าวเจ้าหมดแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสองกระสอบ
อืม อืม
อันนี้แยกกันไว้เผื่อครูจะไปฝัดเอาวันนี้
อืม ผมกะลบงานตากข้าวมานะครับ มากินข้าว ตากข้าวอยู่ละ แต่ว่าได้ยินเสียง โอ้ มากินข้าวแล้วก็ได้ยินเสียงไอ้หมี อืม
มันไม่ค่อยจะเที่ยงมันเป็นอะไรเพราะว่าปากมันกว้างจัด
อืม อืม ค่ะ
เป็นดอกหญ้าก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่มันเป็นไอเนี่ย
อืม ได้อยู่ซ้ำนี่น้อยเดียว
อืมแต่แต่ไม่เยอะเหมือนอันนี้
อืม
ข้าวอันเดียวกันนั่นนี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบก้นๆที่เขาไอ้นี่ยังไง
อืม ไอ้หมีบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวนำกันครับเมื่อวาน สามสิบหกสอบ สามสิบหกสอบ ได้แล้วล่ะเครื่องแดด ตัวซุ่มก็ยังซุ่มนะครับ เพราะว่าบางหม่องแช่น้ำ ปีนี้น้ำหลายพิเศษ
น้ำไหลเกินไปด้วยซ้ำ
อืม เออ เอากระซุ่มงุ้มถังไว้บัดก็หาถังเด้อบัด <laughs> ถังไปใส่
ไม่ใส่
<laughs> อ่า ฮ้อนครับบัด
สูตรใหม่ไม่ใช่เหมือน เอ เอ ใช้ไม้ค้ำ นี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำ
เออเอบอกว่าให้จอถังขาวนี่ จอถังขาวไปให้เขามันสิไหวว่าซั่น บ่ทันได้เจาะ ถังสีนี่ล่ะ พอไปซุบปั๊บแล้วมันก็สิได้หลายว่าซั่น จอก้นก็คืออยู่ มันสิเข้าเทื่อละเต็มถังพู้นนะครับ บ่ต้องคอยตัก
มันติด มันติดสองถังหนึ่งกระสอบ
อืม น่าสิคราวเดียว น่าสิดีนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เจาะ เดี๋ยวตอนเก็บตอนบ่ายเราก็จั่ง เฮ็ดนะครับ
ไม่ได้มีมีดเลยมีมีดไหม
เอาละแก้นี่บ่ได้บาด แก้ฟางบ่ได้
มันมาสู่บ่เหรอ
โอ้มารอบก่อนมีแม่นะครับ มีแม่ไก่อยู่นี่แต่ว่าตอนนี้มีแต่ไข่ ปลาแล้วบ่จัก มื้อนี้เอาจักสอบ
นี่แหละสี่กระสอบห้ากระสอบนี่
ห้าสอบ
ครับ
สีไปแล้วสาม อ่ะขั้นตอนการฮ้อนครับบัด ฮ้อนลาฮ้อน
ฮอนลาฮอนฮอนลาฮอน เอ้า ลืมสอบนี่
อืม
ลืมลืมลืม เกือบลืมเทครับ
ชั้นแรกสิเป็นพวก
เห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องทำแบบเอเอากระสอบตั้งเลย
เศษหญ้าเออ พวกเศษ
เขาทำมาสำหรับตั้งกระสอบอยู่แล้ว
พวกเศษหญ้าอยู่ชั้นแรก เม็ดข้าวชั้นสองครับ ส่วนไอ้ ดอกหญ้าชั้นสาม ต่ำสุดกับฝุ่นกับดอกหญ้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ไป คนข้าวอีก
คนเข้าบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเก็บ ตอนแดดร้อนๆนั่นแหละเก็บ
ว่าสิเอาคักๆอยู่มันยังซุ่มๆอยู่ เพราะว่ามันเปียก มันยังซุ่มแห้งอยู่ แต่ว่าแดดๆหายๆนะครับ
ข้าวเหนียวนี่ไม่ค่อยมีเม็ดหญ้าเลยมีแต่มีดิน
<laughs> ไอ้ เศษที่ ได้จากนี่นะครับแกบกับห้ำนะครับ ห้ำหยาบนี่ก็สิไปเทให้ เทให้ไก่ข้างๆนะครับ เป็นห้ำหยาบ เนี่ยบ่ออกแล้ว ข้าวไม่ออกแล้ว
ปิดไว้
โอ้ปิดไว้
ปิดไว้เดี๋ยวจะ
โอ้มันเต็มถัง
เออจะยกเท
โอ้
ข้าวจะได้ไม่ไม่เกิดเยอะไง
อืม พอได้เต็มถังสีก็ค่อย โอ้หมดกระสอบ ค่อยมาสีทีนึง
อ่า
อืม
นี่ก็กลับอีกรอบนึง
อืม
กลับไปร่อนอีกรอบนึงร่อนสองรอบถ้าร่อนรอบเดียวไอ้เศษหญ้ามันไม่หมด
ดอกดอกหญ้าเยอะ อ๋อ ร่อนสองรอบนะครับนะสูตรไอ้มี สูตรใครก็สูตรใครนะครับ เอาถังมานั่งกันนะ โอ้มีแต่ขี่ไก่
ร่อนสองรอบข้าวมันก็จะสะอาดขึ้นไงถ้าร่อนรอบเดียวข้าวมันก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
อืม อ่าทั้งช่องเฮามีข่าวดีนะครับ ยอดผู้ติดตามขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย Subscriber นะครับ
มีทุกอย่างที่นี่
อ่า <laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมีหน้ารถไถก็จะมีรถไถ
อ่า นะครับ ช่วงนี้รถไถเฮาจอดอยู่นะครับบ่ได้ออกงาน
รถไถจอด
อืม
มีสลักหายก็มาสีข้าวกรีดยาง
อ่า พอจอดรถไถก็สีขาวนี่แหละครับ ไอ้หมีแล้วก็กรีดยางนะครับ ได้กรีดบ่บุละเมื่อคืน
กรีด
อ่า เมื่อคืนกรีดอยู่ เห็ดคือสิเซาออกแล้วเนาะเห็ด
ก็ที่เศร้าแล้วล่ะบ่มีแล้ว
<laughs> บ่มีไผออกไปหาแหละบาง สองสาม มื้อว่าหั้นยังได้หลายอยู่นะครับ
ผมต้องไปเดินเตะมันจริงๆถึงจะได้
<laughs> ต้องเกิดอยู่ข้างรองเท้าอีหลีจั่งได้ <laughs> โอ้กระสอบหนึ่งได้สองถัง โดยประมาณ
ไม่ปกติจะได้ได้ถังใหญ่ในสองถัง
อืม
กระสอบ
ก็สีประมาณ อาทิตย์ละเทื่อ ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้นอาทิตย์ละครั้ง
อ่า อาทิตย์ละเทื่อนะครับ แล้วก็ข้าวเก่ากำลังสิเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิได้เอาข้าวใหม่ไปแทนไว้ ตากแล้วมื้อนี้ก็เอาไปเข้าไปแทนนะครับ
ข้าวข้าวตรงนี้แกบอกว่าแกจะไปฝากเขาที่ไหนไม่รู้
อืม เอาไปฝากพี่น้อง
เออไปฝากพี่น้อง
ต่างจังหวัดละอืม
ฝากพี่น้องต่างจังหวัด
อืม
ที่เขาไม่มีข้าว
อืม เพราะว่าข้าวใหม่ก็ตากแล้วมื้อนี้อาจสิแดดมื้อนี้หรือสองแดดฮอดมื้ออื่นก็บ่จักครับ เพราะว่าบาง
ข้าวใหม่อาจจะได้ภายในสองสามวันนี่แหละน่าจะได้เอามากิน
อืม
ข้าวใหม่เรา
พันแปดร้อยนะครับก็ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ นะครับเข้ามากดติดตามนะครับ
งามมากก็ไม่ดีเนาะข้าวงามมากก็ล้ม
เบิ่งผลงาน อ่า อ่า สำหรับยอด ยอดการดูประมาณลดลงมาแล้วนะครับเหลือ สองพัน กว่าบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ฝาก <laughs> จักหน่อย
ได้ดูข่าวอังคณาไหม
อะไร
ข่าวนะได้ดูข่าว
ข้าแต่เมื่อยเมื่อวานบ่ได้เบิ่งหยัง
การการจะเมื่อยได้บอกไปกรีดยางมาเมื่อยเอ้ยไม่ใช่บอลบอลข่าวว่าแต่
โอ้
บอลไทยเมื่อวานนี้
เออหก
เล่นไปหกหนึ่ง
เออหกลูกหกหนึ่งหรือหกศูนย์
หกหนึ่ง
โอ้ ก็ ทีมมันก็
รู้สึกว่าจะลงตัวแล้วนะ
ห่างกันหน่อยหนึ่งบอสคู่แข่งมัน
ไม่ก็ไม่เชิงว่าอ่อนนะ
เออมันอยู่สาย
มันก็มีแบบนักเตะต่างชาติมาเยอะเหมือนกันนะสามคนสองคนไม่ใช่เหรอนักเตะต่างชาติเล่น
อืม เออ อยู่สายสายเหมือนจะไม่แข็งเท่าไหร่แต่ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า <laughs> บอลไทย
เจอกาตาร์นี่พี่
มีที่สอง เอ่อที่หนึ่งที่สองมีเก้าคะแนนเท่ากันที่สามมีหก
แย่งแย่งกับกาตาร์ตอนนี้
อืม
ไทย แย่งที่หนึ่งในสาย
สรุปเป็นชุดใหญ่บ่นี่
ชุดใหญ่
ใช่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่แต่มีชุดเล็กผสมอยู่
ไอ้เสกสรรลาตีเนี่ย เสกสรรเนี่ยเล่นสองชุดนะ
แต่ว่าในกองหลังเราโอ้โหสุดยอด กองหลังที่เอามาใหม่
ตรงนั้นเจาะเอาเจาะเอาอยู่แทงแล้วแทงอีก <laughs> โอ้ย หลุด
ของเขามันช้ากว่าเราเฉยๆวัน
อืม
ก็ถ้าตัวสูสีกันก็สู้เราไม่ได้ไง
อืม
<laughs> แต่ถ้าตัวใหญ่เหมือนไซส์ซาอุเราก็สู้เขาไม่ได้
ล่าสุดซาอุซาอุก็เพิ่งได้ไปบอลโลกอีกแล้ว
เออ
สามสมัยติด ไปเป็นสมัยที่เจ็ดแล้ว ซาอุ อ่ะนี่
บอลไทยอ่ะถ้าตัวถ้าตัวสูสีกันอ่ะที่จะเอากับเราได้ก็มีเวียดนามกับไอ้นี่แหละ
มีอินโดและใกล้เคียงสุด
เอออินโด
อินโดได้เข้ารอบ
เวียดนามก็ถ้ามันไม่จุกจิกเยอะมันก็สู้เราไม่ได้หรอกแต่เวียดนามมันชอบเล่นจุกจิก
อืม แต่ว่าทีมใหม่ที่ได้เข้าไปคือแอฟริกาไอ้ไงเคปเวิร์ดบสันหมู่เกาะน้อยๆหนึ่งได้ไปบอลโลกแล้วโอ้ย
เออตัวก็ดูตัวเขาสิ
คนไม่ถึงคนไม่ถึงหกแสนคน
เออ
โอ้
ประเทศมันเล่นแต่บอลน่ะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
มันเล่นอะไรไม่ได้นอกจากฟุตบอลแล้วแหละเกิดเกิดมาก็จับลูกฟุตบอลแล้วประเทศนั้น
เป็นเกาะซ้ำโอ้ยน้อยๆได้ไปบอลโลกแล้ว เข้าที่หนึ่งไทยเราเล่นหลายอย่างมั้งก็เลยยังไม่ได้ไปบอลโลก <laughs>
ไม่ไทยอ่ะผมว่ามันแพ้รูปร่างมากกว่า
รูปร่างก็ส่วนหนึ่งแต่ทำไมญี่ปุ่นได้ไปแต่ว่ารูปร่าง
เออ ญี่ปุ่นเขาเขาเรียกอะไรเขามีอะไรนะวิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยไง
อืม
ของเรามันก็มีแต่ว่าของเราไม่ถึงญี่ปุ่นไง
อืม ยังไม่ถึงญี่ปุ่น อ่ะนี่ครับอ่าความจำเตือนแล้วนะครับ <laughs> คุยกันไปในความจำเตือนหลดนะครับช่องนี้อ่ะตัดบัตรได้กับบัตรนั่นนะครับ เดี๋ยวสินี่เป็นการฮอนรอบแรกนะครับ เดี๋ยวสิฮอนรอบสองอ่ะฮอนรอบสองบาน
ฮอนหลาฮอนฮอนหลาฮอน
รอบนี้เอาจริง รอบนี้คือเอามาเครื่องพี่ครับบานคันฮอนแล้วข้าวเก่านี่กินให้เบิด <laughs> ข้าวใหม่มาแล้วนะครับ
ปีนี้ข้าวเหนียวไม่ได้ผลเราได้ผลข้าวเจ้า
เคลียร์ อืม
ปีที่แล้วข้าวเจ้าไม่ได้ผลได้ข้าวเหนียวสลับกัน
ข้าวเจ้าก็โอ้มันได้ฝั่งเดียว
ได้ฝั่งเดียวก็ยังถือว่าได้เยอะนะ
อืม
ไอ้ฝั่งนั้นน่ะเราไปพลาดตรงเราไอ้น้ำมันไม่ไม่ค่อยเก็บน้ำ
อืม
ต้อง
แต่
ทำเป็นนาเล็กๆนะ
แต่ข้าวเหนียวเนี่ยเฉลี่ยกันได้เลยพอกันเลยเกือบเท่ากันทั่วพื้นที่นะบ่มีหมองเสียหายปานใดแต่ว่าเหมือนจะได้เยอะกว่าเดิมก็ไม่ใช่
ไม่มันล้มถ้าไม่ล้มมันได้เยอะกว่านี้
อ่ามีล้มแล้วก็
ข้าวมันล้มแล้วรถเกี่ยวมันเก็บไม่หมดหรอก
เอามาทำข้าวเม่าด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
แล้วก็มาทำข้าวเม่าไปเป็นไร่
อืม ก็ สูสีสูสีกับปีที่แล้วข้าวเหนียว
ปีที่แล้วไม่ล้มเลยล่ะ
อืมพอดีพอดี ปีนี้น้ำหลายโพด น้ำหลายหอนมือเกี่ยว ตอนเกี่ยวอยู่ฝนก็ตกโอ้ กะ เดี๋ยวก็สิ
ไปไปดูนาน้าหอมยังที่เรา ที่เราทำ โอ้โหข้าวทั้งนั้น นึกว่าจะหญ้าเต็มพอไปดูโอ้โหมีแต่ข้าว เป็นข้าวอะไรข้าวเจ้าใช่ไหมนาน้าหอมที่เราทำ
แต่เดี๋ยวก็สิปิดคลิปไปเลยนะครับ เพื่อว่าตัดไปบัดใดกะ อ่าก็ตัด ตัดไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาฮอด ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหนีจาก ตากเขามาเบิ่งว่าไอ้หมีสีขาวนะครับไอ้หมีสีขาว
เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่อีก เดี๋ยวนะผมจะเอาข้าวเจ้าก่อน
อืม โอ้ ยังในเครื่อง ขอบคุณนะครับถ้าเห็นว่ามี ประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้าวกี้ชี้เป้าครับ นั่น มาแล้ว แม่เพิ่นเริ่มมาแล้ว มาสิกลับหัง
ออกไปกินออกไปกินน้ำตอนเที่ยง จะกลับมากกต่อ
เหนียวบาดนี้ สำหรับช่องรถไถสายหวานกะช่วงนี้กะ ตากเขาสีเขานี่แหละครับ เกี่ยวเขาอยู่นี่นะครับรถไถบ่ทันได้ออกนะครับ รถไถเฮาก็อยู่นี่ บ่ฮู้ว่า แล่นซีได้หรือยัง
ยังยัง
ยังแล่นซีบ่ได้นะครับ
เอาถ้า มีเครื่องมือก็ทำเองได้แต่ไม่มีเครื่องมือ เพราะว่ามันต้อง ใช้ไอ้นี่
อืม ยังปั่นบ่ได้นะครับ อาจจะมีงานปรับ สำหรับ ไอ้มองข้าวเหนียวนะครับ
วางแผน จะ จะปรับที่นาใหม่
ก็ว่าสิสองเป็นหนึ่งก็สิคือบ่ แต่ว่าน้ำมันจักสิเป็นจั่งใดนะครับจักสิเพียงกันบ่ สองไห้สองล็อกเป็นล็อกหนึ่งนะครับก็สิใหญ่เติบ ปัญหาถ้ามันใหญ่แฮงก็ปัญหาเรื่องน้ำครับ อาจสิเอาบ่อยู่
ถ้ามันใหญ่ถ้ามันใหญ่มากปัญหาเรื่องน้ำไม่พอ
อืม เฮาก็ต้องเบิ่งกันอีกนะครับ แล้วก็เอาข้าวถ้าเอาข้าวเจ้าแล้วก็ว่าสิตัดยูคาจักสิเป็นจั่งใดนะครับ นับแล้วประมาณห้าสิบลำห้าสิบต้นนะครับ
เครื่องเอาไปให้พ่อใหญ่ไอ้นั่นทำยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ่อม
อืม
แกไปตัดซะไอ้นี่ เครื่องไม่ทำงานเลย
เออ โอ้เกลี้ยง
เครื่องไอ้อะไรนะโอซุกะ
เออ
แกไปตัดแต่เครื่องไอ้ตัวกำเปิดปิดไม่ทำงาน สวิตช์มันอะ
อืม อืม นะครับ แต่ว่าก็อาจสิออกเป็นแบบ แบบน้ำมันซะ อาจสิเอาน้ำมันโตเจ๋งๆมาใส่นะครับ เอามาฮ้อนฮ้อน <laughs> เอามาตัดอยู่นี่
มันก็ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้ก็ช่วยตัดพวกปลายพวกอะไร
เออ เอาไปตัดปลาย
ตัดกิ่งตัด
อืม
ปลาย
แต่งซะ เอาไปตัดแต่ง ห้าสิบ ห้าสิบต้นนี่จักสิพอตันหรือบ่นะครับ ตันหนึ่งก็บ่ได้กี่บาทนะ <laughs> แต่ว่าก็เอามาไว้ครับ คิดว่านะ
นี่ตามก่อนเรา เราไม่เราไม่นี่เราใส่กระสอบเลย
ห้ำ
จะได้ไม่ต้องมาใส่กระสอบอีกทีหลังให้ให้ยุ่งยาก
อืม อืม สอบมาซุบไปเลย
กระสอบมีแต่ขาดตูดเลย
บ่มีบ่โอ้ ฝั่งนี้เป็นห้ำเบิด
ใช่พวกนี้เป็นลำ
โอ้
จะเอาไปทำอะไรยังไม่รู้เลย
โอ้โหโห หลายเติบเลยสิพอสิบเหรอฮะ ผลพลอยได้ครับ จากการสีข้าวห้ำหยาบนะครับ เครื่องมันสิบดทั้งแกบทั้งห้ำใส่กันนะครับ เป็นห้ำหยาบ
ไอ้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็มาเอา
อืม เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ได้นะครับ นี่ก็ไก่อยู่นี่ก็มีก็เทออกข้างๆนี่โลดนะครับ ลังเทื่อโอ้ ขาดบ่ เป็นเม็ดสั่นบ่โอ้ สองเครื่องพร้อมกัน ข้าวเหนียวครับบัด อืมเม็ดยาว เม็ดยาวดี เนี่ยเบิ่งมันสั่นๆเนาะ อืม บ่ได้หักนะมันสั่นมันสั่นอยู่แล้ว
มีเม็ดสั้นอยู่แล้ว
อืม
เป็นข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
เป็นเม็ดสั้น
อืม โอ้ เบิ่งเทื่อละสองเครื่องนะ <laughs> เป็นช่วงระบายข้าวเก่าครับ <laughs> ข้าวหน้านั้นหน้านี้กำลังสิพอเกี่ยวหน้าเซาก็ยังเป็นจังไดนะครับนาสิอีกอาทิตย์หนึงน่าสิพอเอา คิดว่า แน่ๆๆแนมออกไปแดดบดแล้วครับ แดดบดแล้วโอ้ย่านฝนตกเด้บัด
เขาเรียกเขาเรียกกาว เป็นการข้าว
ในอิหยังวะวันในบักโม่ <laughs> อ้าวคือฝนสิตกแท้บัด โอ้สิได้กลับไปเบิ่ง ข้าวที่ตากไว้แล้วครับบัด โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้ครับ อ่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันอยู่นี่ไป เรื่อยๆนะครับ อ่านี่ ห้ามกับสิลงนี่นะครับ เข้ากับ ลงถังนี่ ห้ามไปพี่เข้ามานี่นะครับ ไอ้มีแล้วก็สิสีอีกสองสอบนะครับ อ่ะ โอเคครับ ลาไปครับ เขาการสีข้าวเหนียวครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ